ต่อจากที่เราสร้าง area เสร็จนะคะ เมื่อกี้ก็ตกหล่นไปในส่วนการสร้างพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเราสามารถทำอีกวิธีหนึ่งด้วยการ duplicate ออกมา อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่านะก็คือพอเราทำการ duplicate ออกมานะคะ ให้กด Ctrl ให้กด Alternate Shift ค้างนะคะ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายค้างลากออกมาตรงๆ ให้ได้ตามรูปนะคะ แล้วก็ทำการค่อยๆหมุนจนให้มันกลับไปเป็นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ค่อยทำการปล่อยทุกอย่างทั้งหมด เราก็จะได้สามเหลี่ยมอีกข้างที่สร้างขึ้นมาง่ายๆ อย่างนี้ก็เป็นการสร้างอีกวิธีหนึ่งค่ะ แล้วก็จากนั้นเรามาต่อกันในขั้นตอนต่อมาเมื่อทำการใส่ area เสร็จแล้วเราจะทำการใส่ demand ในตัวนี้ก็คือจะทำการใส่ข้อมูล input ที่เป็นคนเดิน volume ก็คือจำนวนคนเดิน ก็เริ่มจากตัว pedestrian composition นะคะ เราก็ไปที่ traffic คลิกที่ pedestrian composition โอเค แล้วก็มันจะขึ้นเป็น list ตัว pedestrian composition แล้วก็ไปตัว list ของ pedestrian นะคะ จากนั้นสังเกตที่ list นี่ที่มันขึ้น แล้วก็กดตรงนี้ list ของตัว pedestrian นี้ก็จะขึ้นอยู่ฝั่งขวาอีกที เราก็จะมาทำการ add new composition ตามตัวนี้ก็คือทำการคลิกเป็นแมนตัวนี้ โอเค พอเราทำเสร็จแล้วก็ทำการใส่ pedestrian input ก็คือมาที่ network object คลิกที่ pedestrian input จากนั้นทำการสร้างด้วยการกด Ctrl คลิกขวาหนึ่งที ในพื้นที่สามเหลี่ยมของด้านซ้ายเราก็ทำการสร้างไป ซึ่งถ้าเราสร้างเสร็จสถานะที่มันโชว์ขึ้นว่าเราสร้างเสร็จแล้วก็เมื่อเราคลิกไป มันก็จะเป็นจุดดำๆที่และพื้นที่ตรงที่เราสร้าง input เข้าไปนั้นก็จะเป็นสีเขียวตามที่โชว์ แล้วก็ตัว pedestrian input ตัว list ของมันก็จะโชว์ด้านล่างตามนี้ เสร็จแล้วเมื่อเราทำการใส่เรียบร้อยเราก็มาดูที่ list ในส่วนต่อมาหลังจากเราใส่ pedestrian input แล้วเราก็จะทำการ input volume กับ composition เข้าไป compose เมื่อกี้ จากตรงนี้ที่เราสร้าง pedestrian ตัวนี้เราก็ใส่ pedestrian ตามนี้ แล้วก็ให้ป้อนค่า volume เป็น 1,800 โอเค นี่แล้วก็ในตัวนี้ที่เรากำหนดค่าไป list ของมันก็จะโชว์ตรงนี้ทำให้เราป้อน 1,800 เมื่อกี้ แล้วก็ ต่อมาเป็นการใส่ time interval ก็คือ ไปที่ base data ไปที่ตรงคำว่า time interval นะคะ มันก็จะเปิด list ของตัว time interval ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการใส่ time interval จากนั้นในตัวเครื่องมือ ในตัวแถบเครื่องมือ list มันก็จะมี subtype ของมันตรงนี้ก็คือกล่องสี่เหลี่ยม เรากดตรงนี้ แล้วก็ไปเลือก subtype ที่เป็น pedestrian input แล้วก็ ทำการ กด add เพื่อเพิ่มหรือแก้ไข time interval เข้าไปตรงนี้ก็เลย เราก็จะใส่ ราคาเวลาเราป้อนเลขก็คือเราใส่ 100 200 ไปเลย ตัวโปรแกรมก็จะเปลี่ยนช่วง time interval ให้โดยอัตโนมัติ ในส่วนนี้ก็ครอบคลุมถึงตรงที่ใส่ time interval นะคะ ก็แล้วก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการใส่ pedestrian input กับ time interval ซึ่ง จากที่ลองทำก่อนหน้าก็คือในขั้นตอนนี้ เราจะทำตามเพื่อให้รู้ในขั้นตอนการทำก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ ในส่วนของตัวอย่างนี้ก็คือ เราจะสอนแค่ใส่ให้รู้ แต่เพื่อ เตรียมสำหรับตัวอย่างถัดไปเราก็ แบบก่อนหน้าก็คือให้ time interval เป็นแค่ เริ่มที่ 0 ถึง max เพื่อที่จะใส่ข้อมูลในขั้นตอนต่อไปได้